กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดู ในการนำเสนอนะคะ นานาสาระท้องถิ่น ที่ได้จากการวิจัยได้จากการ ลงพื้นที่ได้จากการศึกษานะคะ ซึ่งผลตัวนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่เราได้ทำการลงพื้นที่แล้วนะคะ แล้วก็ได้มาเล่าสู่กันฟังผ่าน ช่องรายการนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้เกิดความรู้เกิดความเข้าใจในพื้นที่ในแต่ละพื้นที่ว่าแต่ละที่นั้นมีที่มามีความหมายมีความสำคัญ แล้วก็ มันสร้างประโยชน์อะไรให้ได้บ้างนะคะ ซึ่ง ต่อต่อจากนี้นะคะเราจะมานำเสนอในเรื่องของจุดยุทธศาสตร์เส้นทางเศรษฐกิจนะคะสู่การพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะคะในเขตอำเภอพนมดงรักนะคะจังหวัดสุรินทร์นะคะซึ่ง เราได้คุยกันไปแล้วว่าปราสาทตาเมือนนะคะกับปราสาทตาควายนั้นอยู่ไม่ห่างกันแต่ จุดยุทธศาสตร์นี้ก็คืออยู่ระหว่างเขตแดนพื้นที่ของราชอาณาจักรไทยกับราชอาณาจักรกัมพูชานั่นเองนะคะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าจะทำการศึกษาและพัฒนาต่อยอดนะคะในเชิงในเชิงทาง วิชาการแล้วก็เพื่อให้เกิดผลของการค้นพบนะคะแล้วก็จะได้เป็นประโยชน์กับ ชุมชนสังคมแล้วก็ประเทศชาตินะคะไม่ใช่แต่ในเพียงประเทศเราเท่านั้นยังเป็น เพื่อนบ้านนะคะประเทศเพื่อนบ้านกับเราด้วยนะคะซึ่งปราสาททั้งสองพื้นที่เนี่ยนะคะก็คือปราสาทตาควายแล้วก็ ปราสาทตาเมิน เนี่ยนะคะซึ่งตั้งอยู่ ระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาเนี่ยค่ะจึงถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์บนเส้นทางเศรษฐกิจนะคะเพื่อการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมได้อย่างชัดเจนนะคะในพื้นที่ปราสาทตาเมือนนะคะในแต่ละปีเนี่ยจะมีการจัดงานประจำปีนะคะขึ้นนะคะแล้วก็มีแสงสีเสียงแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนสินค้านะคะผลิตภัณฑ์ชุมชนผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะคะแล้วก็สิ่งที่ได้ สิ่งที่ยังขาดหายไปคือการแสดงของชาวกัมพูชานะคะและสินค้าของชาวกัมพูชาที่น่าจะให้มีการเข้ามาเพื่อทำการแลกเปลี่ยนนะคะและแสดงร่วมกันเพื่อให้เกิดการดึงดูดมากขึ้นนะคะกว่าที่เป็นอยู่นะคะอันนี้ก็คือ แนวทางการส่งเสริมแล้วนะคะ จากการสัมภาษณ์ของคนในพื้นที่เนี่ยนะคะได้กล่าวว่าถ้ามีการเปิดระหว่างประเทศแล้วก็มี ส่วนร่วมนะคะหรือการร่วมมือนะคะเพื่อการจัดการกิจกรรมพิธีกรรมบวงสรวงนะคะที่เกิดขึ้นกับปราสาทเนี่ยร่วมร่วมกันนะคะที่มีการจัดกิจกรรมร่วมกันเนี่ยนะคะคง คงเป็นภาพที่น่าดู มากกว่าที่จะเป็นอยู่และมีการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมการแสดงการรำบวงสรวงปราสาทและสินค้าน่าจะมีผู้คนหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวชมเป็นจำนวนมากกว่าที่เป็นอยู่อย่างแน่นอน ดังนั้นการให้ความสำคัญของชาวต่างประเทศนะคะ ที่มีการศึกษาในระหว่างประเทศเนี่ยได้ให้ความสนใจ แล้วก็ตื่นตาตื่นใจและก็ได้แสดงแนวคิดด้านการส่งเสริมชุมชนให้เกิดรายได้ทั้งนำเสนอการนำผลิตผลของชุมชนทั้งสองประเทศเนี่ยเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเนี่ยน่าจะเป็นจุดสำคัญและ ทำให้เกิดความน่าสนใจ ต่อนักท่องเที่ยวนะคะและพื้นที่ที่มี นักศึกษาชาวกัมพูชาเนี่ยนะคะให้ความสนใจต่อสถานที่โบราณสถานเนี่ยแวะเวียนมาศึกษา สถานที่ทั้งสองสองพื้นที่เนี่ยจากการสัมภาษณ์ทหารชาวกัมพูชาเนี่ยได้กล่าวถึงความสำคัญของการ ได้กล่าวถึงการให้ความสำคัญนะคะต่อปราสาทตั้งแต่มาประจำอยู่ที่ปราสาทตาควายและก็ปราสาทตาเมือนเนี่ยนะคะบอกว่า ทั้งสองประเทศเนี่ยจะให้ความสำคัญต่อปราสาทนี้มากดังนั้นน่าจะมีการพัฒนาให้เป็นสถานที่รองรับนะคะได้ทั้งสองประเทศเมื่อถึงงานประจำปีเนี่ยนะคะน่าจะ มี มีการจัดการแลกเปลี่ยนสินค้านะคะแล้วก็ มีการเข้าร่วมนะคะการมีส่วนร่วมนะคะในกิจกรรมที่จัดขึ้นไม่ว่าแต่จะเป็นกิจกรรมในทางศาสนานะคะที่นิมนต์พระมาสวด แล้วก็ อุทิศนะคะบุญกุศลให้กับ บรรพบุรุษแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่นั่นแล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคล ด้วยเนี่ยนะคะก็น่าจะมีการจัดผ้าป่าสามัคคีร่วมกันมากกว่าที่จะเป็นอยู่ฝ่ายคนฝ่าย ต่างฝ่ายต่างทำทั้งทั้งที่ชุมชน ก็คุยกันยิ้มให้กันทุกวันแต่ทำไมถึงต่างฝ่ายต่างทำนะคะ เนี่ยมันมันก็เลย มันก็เลยไม่ไม่ไม่สอดคล้องกันตรงเนี้ยคือถ้าถ้าถ้าสามารถเป็นแพทเทิร์นเดียวกันได้เนี่ยมันจะมันจะสร้างความตื่นตาตื่นใจเพราะเราไปเนี่ยเราก็อยากเห็นอีกมิติหนึ่งอีกมุมมองหนึ่งที่สร้างความตื่นตาตื่นใจแล้วก็น่าจะเป็น น่าจะเป็นแนวทางในการพัฒนาที่ดีนะคะมากกว่าที่จะเป็นอยู่นะคะดังนั้นมีแนวนโยบายเพื่อการส่งเสริมการท่องเที่ยวเช่นน่าจะมีแนวนโยบายในการส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างเช่นปั่นจักรยานนะคะเที่ยวปราสาท พยายามโปรโมทและจัดให้เป็น ให้เป็นการเพิ่มแหล่งท่องเที่ยวนะคะดังนั้นจึงสรุปว่าการเข้าถึงข้อมูลเนี่ยมีเนื้อหาที่ไม่ครอบคลุมนะคะมีมีเนื้อหาที่ไม่ครอบคลุมและมีการโปรโมทที่น้อยคนเลยไม่ค่อยรู้ทั้งทั้งที่เป็นเส้นทางในการปั่นจักรยานเนี่ยสวยงามมากเลยนะคะส่วนมากรู้จักแต่คนในพื้นที่และประชาชนส่วนใหญ่คิดว่าไม่มีนะคะไม่มี หน่วยรักษาความปลอดภัย นะคะต่อชีวิตและทรัพย์สินจึงไม่กล้าที่จะเข้ามาเที่ยวชมและไม่มีการทำแผนพับเพื่ออธิบายความเป็นมาที่พักและพื้นที่การท่องเที่ยวโดยรอบเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวผู้เที่ยวหรือนักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวชมเนี่ยแม้จะมีผู้ให้ความสนใจ เข้าเที่ยวชมแต่ก็ขาดสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อเป็นแนวทางการประชาสัมพันธ์เป็นต้นดังนั้นพื้นที่ทั้งสองเนี่ยน่าจะเป็นแนวทางในการพัฒนาที่ดีขึ้นในด้านการ ความร่วมมือแล้วก็ร่วมสร้างแนวทาง แล้วก็สร้างแนวทางร่วมกัน แนวทางการส่งเสริมและพัฒนาจากฐานทางวัฒนธรรมที่มีปราสาทเป็นที่ตั้งเนี่ยเพื่อการจัดการสืบสานประเพณีและการอนุรักษ์สืบสานพัฒนาต่อยอดที่มีการจัดฐานการเรียนรู้ในด้านวิถีชีวิตภูมิปัญญาพิธีกรรมเซ่นไหว้ศิลปะการแต่งกายและก็การแสดงในพื้นที่นะคะ ดังนั้น สิ่งที่ควรจะต้องเสริมเข้าไปเนี่ยนะคะก็น่าจะมีฐานการเรียนรู้นะคะ ถ่ายทอดภูมิปัญญานะคะสินค้า โอท็อป เป็นนวัตกรรมภูมิปัญญาการถักทอผ้าไหม สู่รูปลักษณะลวดลายต่างๆระหว่างประเทศและการแสดงสินค้าเพื่อแลกเปลี่ยนนะคะ ขบวนน่าจะมีการจัดขบวนพิธีแห่เครื่องเซ่นไหว้ให้เป็นอัตลักษณ์ที่สำคัญของพื้นที่ แล้วก็การแสดงศิลปะวัฒนธรรมการร่ายรำปราสาทและการแสดงนิทานพื้นบ้านอันนี้ขาดไปไม่มีเลยนะคะ ดังนั้นการแสดงละครประวัติศาสตร์ชุมชนชาวกุยชาวลาวชาวเขมรความเป็นมาประวัติศาสตร์ความเชื่อพิธีกรรมการเล่นนิทานแล้วก็ตำนานประจำพื้นถิ่นของตนเองเนี่ยก็น่าจะศึกษาแล้วก็รวบรวมมรดกภูมิปัญญาเหล่านี้แล้วก็จัดทำเป็นคอนเทนต์ขึ้นมาแสดงนะคะเพื่อดึงดูดแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยนะคะให้ใครเป็นผู้จัดชุมชนนั่นแหละค่ะเป็นคนจัดนะคะรันงานโดยองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะหน่วยงานองค์กรก็เข้าไปเทรนเข้าไป ฝึกศิลปาชีพเข้าไป จัดพิธีการร่ายรำหรืออะไรต่างๆลักษณะเหล่านี้นะคะมันก็จะกลายเป็น มันก็จะกลายเป็น ชาวบ้านเขามีส่วนร่วมนะคะชุมชนเขามีส่วนร่วมนะคะเขาเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นเจ้าของและร่วมที่จะสืบสานอัตลักษณ์และก็สืบสานวัฒนธรรมของเขานะคะดังนั้นคุณค่าทางความเชื่อของกลุ่มชุมชนเนี่ยนะคะที่เราได้เนี่ยก็คือคุณค่าจากความเชื่อพิธีกรรมใน ของพิธีกรรมเซ่นไหว้ที่มีต่อปราสาททั้งสองพื้นที่เนี่ยถือเป็นจุดยุทธศาสตร์หนึ่งในด้านการสร้างผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ได้จากรากฐานทางวัฒนธรรมทั้งสองพื้นที่นี้คุณค่าทางวัฒนธรรมประเพณีอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมด้านอาหารที่อยู่อาศัย แถบนี้ได้เป็นอย่างดีนะคะดังนั้นเรามาดูคุณค่าทางการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นเนี่ยนะคะพิธีกรรมเซ่นไหว้ปราสาทมีชุดการแสดงศิลปะการ แสดงวัฒนธรรม พื้นถิ่นการแสดงการไร่รำนางอัปสรานะคะนางงามแห่งสวงสวรรค์เนี่ย การรำถวายที่ มีในองค์ปราสาทขอมเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมประจำปีเป็นการบูชาในด้านนาฏยศาสตร์ศาสตร์แห่งการไร่รำเพื่อบูชาต่อเทพเจ้าแล้วก็ผู้มีบุญ ดังนั้นคุณค่าทางคำสอนเพื่อการพัฒนาจิตพฤติกรรมของชุมชนเนี่ยนะฮะความเชื่อที่มีต่อปราสาทเนี่ยได้เป็นจุดที่เป็นส่วนช่วยเสริมในการพัฒนาจิตและพฤติกรรมของคนในชุมชนที่อาศัยอยู่ร่วมกัน อย่างเช่นการปฏิบัติตามคำสอนการให้ความเคารพความนอบน้อมมารยาทการแสดงความกตัญญูกตเวทีความสามัคคีในชุมชนการมีส่วนร่วมซึ่งสิ่งเหล่านี้เองเกิดจากประเพณีพิธีกรรมวัฒนธรรมชุมชนที่งดงามและน่าอนุรักษ์สืบสานต่อไปและควรส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาอย่างมีส่วนร่วมต่อไปได้ บทบาทที่เกิดจากพื้นที่ปราสาทขอมเนี่ยระหว่างประเทศเนี่ยนะฮะ สิ่งที่เราได้มาเนี่ยก็คือหนึ่งด้านจักรวาลวิทยานะคะชุมชนทั้งสองประเทศมีความเชื่อในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ โหราศาสตร์นะคะศาสตร์แห่งความโชคดีนะคะการบูชาเพื่อเสริมความมั่นคงในชีวิตนะคะมนุษย์จะขึ้นไปกราบเทพเจ้าหรือหวังประสบผลสำเร็จชุมชนเองเข้ามากราบไหว้ขอพรการสร้างปราสาทตาควายหรือปราสาทตาเมือนเนี่ยเสมือนเป็นการจำลองเขาสีเนรุหรือเป็นบ้านของเทพเจ้าที่ประดิษฐานพระผู้เป็นเจ้านะคะมนุษย์ต้องขึ้นไปกราบไหว้นะคะในเทวสถานที่เนี่ยนะคะเปรียบเสมือน เขาไกรลาสนะคะดังนั้นจึงถือว่าเป็น คติความเชื่อนะคะที่ได้จากศาสนาและก็ฐานคติการสร้างปราสาทด้วยเช่นเดียวกัน สองด้านวิทยาเทววิทยาเนี่ยมนุษย์มีความผูกพันกับเทพเจ้าอยู่ใกล้เทพเจ้ามีความเชื่อต่อเทพเจ้าเทวดานะคะพระอินทร์พระพรหมวิญญาณต่างๆเนี่ย นะคะล้วน เป็นที่มาของเทววิทยานะคะปราสาทตาควาย กับปราสาทตาเมืองเนี่ยมีจุดประสงค์เพื่อสร้างอุทิศต่อเทพเจ้าตามที่ปรากฏ ในปราสาทขอมต่างๆเนี่ยสร้างเพื่ออุทิศถวายแด่เทพเจ้าทั้งนั้นนะคะจะแกะสลักรูปเทพเจ้าไว้อย่างมากมายนะคะซึ่งมีการกล่าวถึงมหาเทวะเป็นต้นนะคะ ด้านศิลปะการแสดงเนี่ยมีการจัดพิธีกรรมบูชาบวงสรวงโดยมีการจัดรำถวายที่เกี่ยวข้องกับชุดการแต่งกายท่าทางการไร่รำเพลงดนตรีที่ประกอบดังสมมุติว่าได้รำถวายแด่เทพเจ้าจึงเกิดการไร่รำจึงเกิดการไร่รำมากมายหลายท่าซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนล้วนมาจากศิลาจำหลักรูปนางอัปสรนางสาวสวรรค์แม้แต่ท่าท่วงท่าของมหาเทวะก็ได้นำมาเป็นส่วนหนึ่งนะคะของท่าไร่รำนะคะก็คือท่าศิวนาฏราชนั่นเองนะคะ ดังนั้นในด้านวิถีชีวิตที่มีทั้ง ข้อห้ามเนี่ยนะคะก็จะกล่าวถึงในเรื่องของหลัก practice ก็คือการปฏิบัติของคนในสังคมนะคะที่เกี่ยวข้องกับศีลธรรมแนวทางการปฏิบัติตนที่เชื่อว่าเมื่อปฏิบัติแล้วย่อมเกิดความสำเร็จสมหวังแก่ผู้ปฏิบัติด้วยด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมระหว่างประเทศที่มีการเชื่อมต่อกันโดยอาศัยปราสาทของโบราณทั้งสองพื้นที่เป็นจุดแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมประเพณีนะคะ ไม่ว่าแต่จะเป็นในด้านของเศรษฐกิจสังคมชุมชนและวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นที่ได้จากงานบุญงานประจำปีและวิถีชีวิตของกลุ่มชนในพื้นที่ที่มีความเชื่อต่อปราสาทขอมทั้งสองแห่งนี้ด้วยนะคะ ในด้านพื้นที่ทำเลทองเนี่ยที่ได้จากการศึกษาเนี่ยนะคะจุดยุทธศาสตร์ในพื้นที่เนี่ยนะคะ ในพื้นที่เนี่ยเพื่อการพัฒนาเนี่ยเราเราสามารถมองเห็นอนาคตต่อไปได้เลยว่า ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะของประชาชนทั้งสองเนี่ยนะคะ จะต้องมาทำอะไรร่วมกัน จะต้องมาจัดการแบบไหนร่วมกันนะคะเพื่อให้เกิด มูลค่านะคะกับ ชุมชนของตนเองกับพื้นที่ของตนเองให้ได้มากที่สุดดังนั้นจึงต้องมี การแลกเปลี่ยนกันแล้วก็การมีส่วนร่วมซึ่งกันและกันแล้วนะคะต้องจับความร่วมมือกันแล้วถึงจะอยู่รอดนะคะอยู่คนเดียวไม่รอดแน่นอนนะคะคุณค่าที่เกิดจากการศึกษาจุดยุทธศาสตร์ศาสนสถานในอารยธรรมของโบราณนะคะ ที่มีอิทธิพลต่อบทบาท ต่อการดำเนินชีวิตของชุมชนท้องถิ่นที่มีบทบาทในด้านต่างๆเนี่ยนะคะก็จะมีทั้งด้านวัฒนธรรมประเพณีการบูชาปราสาทบวงสรวงด้านความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์ที่มีต่อปราสาทด้านเศรษฐกิจชุมชนท้องถิ่นนะคะด้านการปกครองการเมืองแล้วก็ด้านอนุรักษ์ศิลปะและวัฒนธรรมท้องถิ่นด้านการดำรง ดำรงอยู่ของชุมชนท้องถิ่นที่อิงอิงอาศัยมรดกทางวัฒนธรรมนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะจึงถือว่าเป็นแนวทางในการพัฒนาต่อยอดแล้วก็เป็นหนทางในการพัฒนาต่อยอดให้เห็นเป็นรูปธรรมได้เป็นอย่างดีนะคะดังนั้นก็ขอยุติการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะกราบขอบพระคุณกราบสวัสดีค่ะ